ข้าวแกง สิบ บาทเท่านั้นและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าตักข้าวไม่อั้น อืม อืม ตอนแรกเราไม่ได้ expect ว่าแบบจะต้องรอดทุกจานเข้าใจปะสิบบาทไม่ได้แย่เลยนะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนมาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะจ๊ะก่อนออกไปเนี่ยจริงๆแอมทาเซรั่มนะคะน้องแอมโกลไปแล้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเพราะว่ายอดขายเนี่ยถล่มทลายมากซึ่งช่วงนี้ก็ใช้ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าที่ปังกว่านะคะก็คือนี่น้องคู่นี้นะคะก็คือแอมโกลเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะสำหรับอันนี้เนี่ยจะเป็นสครับนะคะผิวใสนะใช้ได้ทั้งขาแขนหลังนะคะหรือว่าใครที่มีสิวที่หลังอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะคะเป็นสครับแบบหอมห้องน้ำแตกและที่สำคัญไม่เลอะห้องน้ำทุกคนเรามีโปรนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแค่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะที่อยากลองน้องโลชั่นนะคะเป็นโลชั่นน้ำหอมติดทนนานถึงสิบหกชั่วโมงนะคะบอกได้เลยว่าอันนี้ดีมากซึ่งเราเนี่ยให้โปรไปเลยหนึ่งแถมหนึ่งนะคะในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะให้ดูเนื้อโลชั่นก่อน เขาจะเป็นโลชั่นน้ำหอมนะทุกคนติดทนนาน สิบหก ชั่วโมงนะคะแล้วก็มี เอ เอช เอ นะคะมี sunscreen ที่ช่วยป้องกันแสงแดดนะคะแล้วก็ packaging คือน่ารักมากนะคะเราซื้อลายดอกไม้เนี่ยมาจากประเทศเกาหลีเลยนะทุกคนเป็นศิลปินเกาหลีนะคะอันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะแขนขานะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีนะคะเป็น oil ธรรมชาติด้วยนะคะที่ช่วยบำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื้นนะคะใครนะคะที่อยากได้โปรเซ็ตคู่นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเอาไปเลยในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะสั่งได้ที่เพจแอมโกลเลยนะจ๊ะตรงนี้นะเดี๋ยวแอมขอไปไลฟ์แต่งหน้าแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเจอกันที่รถจ้าไปจ้า สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราพาทุกคนนะคะมากินอาหารที่แบบราคาน่ารักย่อมเยามากเลยก็คือนี่เลยข้าวแกงจ้าสิบบาทเท่านั้นและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าตักข้าวไม่อั้นร้านนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าคนแชร์กันเยอะมากแต่เราอะมาถึงกันช่วงแบบใกล้จะเที่ยงอะทุกคนซึ่งเขาอะเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะตั้งแต่แบบช่วงเจ็ดโมงอะไรอย่างงี้เนาะเราเข้าไปดูกันข้างในเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะไปเลยจ้าอ่ะมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะหยิบถาดก่อนนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยกิมมิคเขาเนี่ยนอกจากอาหารนะคะที่แบบสิบบาทว่าถูกแล้วนะก็คือตักข้าวเท่าไหร่ก็ได้เอาที่เราอิ่มนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานะคะจะตักข้าวกันก่อนนะจ๊ะกินแค่ไหนตักแค่นั้นนะทุกคน ปกติทำกับข้าววันละกี่อย่างคะ
เออไม่ต่ำกว่าสิบห้าอย่างนะคะ
ไม่ต่ำกว่าสิบห้าอย่าง ร้านก็คือเปิดตั้งแต่กี่โมงคะอาหารพร้อม
ประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ
เจ็ดโมงเช้าแล้วหมดกี่โมง
ก็แล้วแต่ว่าไอ้ว่าบางเมนูจะหมดก่อนหรือหมดทีหลังนะคะลูกค้าแต่ปิดร้านเลยก็คือประมาณสามสามโมงครึ่งค่ะ
อ๋อสามโมงครึ่งก็หมดแล้วทุกคนก็จริงๆร้านเนี้ยเขาจะตั้งอยู่ที่แถวในชลบุรีนะ
ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นร้านแบบไม่แพงเลยนะคะ ชื่อร้านเจ๊ออมนะคะข้าวแกง 10 บาทนะ นี่แล้วก็จะมีนะคะ แต่เรามาสายแล้วกับข้าวมันก็เลยอาจจะหมดไปบ้างนะคะ เพื่อความแฟร์เพราะว่าเราอะมาสายกันแล้วเรามาเกือบเที่ยงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแปะรูปแล้วกันนะเป็นรูปอาหารของร้านแล้วกันว่าปกติร้านเขาแบบเออมีอาหารเยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะเอาเพจเขามาลงให้นะ ซึ่งบอกก่อนว่าร้านไม่ได้สปอนเซอร์นะ คือเรามาถ่ายเองนะจ๊ะ เพราะว่าเราเห็นว่าเศรษฐกิจแบบนี้ราคาของแบบนี้แต่แบบยังมีร้านแบบนี้อยู่เราก็รู้สึกอยากสนับสนุนนะทุกคนนะจ๊ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราสั่งกับข้าวกันเลยดีกว่านี่ อันนี้เนี่ยเขาตักเนี่ยคือไม่น้อยเลยนะนี่ทุกคนให้ดู นี่อันนี้เป็นผัดขิงคือให้พูนอยู่นะ ให้พูนจานอยู่นะคะ แล้วก็มีนะคะเป็นพวกแกงส้มนะคะ มีไข่นะ ลูกเขยนะคะ แล้วก็นี่มะระยัดไส้นะคะ ก็คือให้เต็มๆแบบนี้เลยนะคะ เราสั่งอาหารกันเลยดีกว่าทุกอย่างที่มีในนี้ว่าอาหารจะอร่อยไหมจ๊ะ ไปจ้ะ ทุกคนค่ะจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราก็จัดอาหารมาทุกอย่างเลย ซึ่งจริงๆนะวันหนึ่งเนี่ยเขาจะทำประมาณ สิบห้า เมนูถึง ยี่สิบ เมนูนะ แต่ว่าวันนี้เรามาเนี่ยคือใกล้เที่ยงแล้วทุกคนเขาก็เปิดตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็ร้านเนี่ยเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยคนจะเยอะมาก เพราะแบบราคาแกง สิบ บาท เอาดีๆ คือถูกมากนะ แล้วก็ข้าวเนี่ยตักไม่อั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ถุงกลับบ้านเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็ยังถือว่าไม่แพงนะทุกคน มาให้มาดูกับข้าวกันเลยดีกว่า กับข้าวเนี่ยที่เราคิดว่าแบบเฮ้ยน่าทานมากๆนะ ผัดขิงเนี่ยคือให้ไม่น้อยนะดูดิ ให้มาแบบจุกมาก มีนะคะ พวกไข่ตุ๋นไข่เจียวต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ลองชิมที่ผัดขิงก่อนอย่างแรกดูสิ ให้จุกๆ อืม เฮ้ย ผัดขิงอร่อยเลย คือรสชาติ feel เหมือนแบบกินข้าวที่บ้านนะทุกคน เฮ้ย อร่อยนะ ลองชิมนะคะ เป็นพะแนงหน่อย เอาจริงๆว่าถ้าคนที่แบบชอบกินกับข้าวหลายอย่างอะ แล้วแบบรู้สึกว่าบางทีอะไปที่ร้านอย่างเงี้ย ร้านปกติที่เขากินกันใช่ไหมทุกคน ก็คือถ้วยหนึ่งกับข้าวเนี่ย ห้าสิบบาท หกสิบบาท แต่พอเรามานั่งกินคนเดียวอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถสั่งมาได้หลายอย่างแบบนี้เลย แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือกับข้าวมันสิบบาทอะทุกคน เราก็สั่งไปเลย สามสี่ อย่าง เราก็แบบโอเคอะ เพราะมันแค่ สามสิบสี่สิบ บาทเองอะ มาค่ะ อืม เข้มข้นดีนะพะแนงหมูอร่อยเลย เข้มข้นค่ะแล้วก็หมูเขาอะคือใส่ว่าไม่ไม่น้อยกับราคาสิบบาทนะเดี๋ยวลองชิมนะคะเป็นนี่ไข่ตุ๋น น่าทานมากแล้วก็มีแบบท็อปหน้าหมูมาด้วยนะจ๊ะ
ไข่ตุ๋นคือน่ารักมาก
เออไข่ตุ๋นคือแบบเอ็นดูลองชิมหน่อยไข่ตุ๋นว่าเป็นไงคือจ้องมาตั้งแต่แบบตอนเข้าร้านแล้วอุ้ยมีไข่ตุ๋นด้วยว่าสิบบาทเอง อืม ไข่ตุ๋นอร่อยเลย ปกติไข่ตุ๋นในเซเว่นเท่าไหร่สิบสอง อันนี้สิบบาทโอเคนะ ราคาไม่แย่ราคาแบบโอเคเลย นี่จ้ะ กุนเชียงเนี่ยไม่ถูกนะเอาดีๆเขามาขายเนี่ยถ้วยละสิบบาท ไม่รู้ว่าได้กำไรหรือเปล่านะคะหรือว่าขายการกุศลไม่แน่ใจ <laughs> อืม กุนเชียงก็คือดี เป็นคนชอบกินกุนเชียงอยู่แล้ว แต่ที่จดจดจ้องมานานเนี่ยคือนี้จ้ะแกงฟักทองดูสิ ใส่หมูมาด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบมีแต่ฟักทองหรือเปล่าจะลองชิมว่า เข้มข้นหรือเปล่านี่เลยหนึ่งคำพูนๆนะคะ อืมเข้มข้นแกงฟักทองคือดีเลยแล้วก็นี่จ้ะ ต้มจับฉ่ายให้พูนอยู่นะ ไม่ได้มีแค่ต้มจับฉ่ายนะจ๊ะมีหมูด้วยต้มจับฉ่ายเนี่ยคือสีแบบไม่จืดนะ สีดีเลยมาค่ะมาค่ะมาค่ะ อืม เหมือนเขาต้มต้มจับฉ่ายอ่ะ มันแอบติ่งหวานไปนิดนึงนะ แต่ว่าต้มผักเนี่ยก็คือผักเละแบบ เละดีซึ่งจริงๆต้มจับฉ่ายมันควรจะผักเละอ่ะเหมือนได้ feel แบบต้มจับฉ่ายแต่น้ำพะโล้หวานๆอ่ะ get feel ปะ เพราะปกติต้มจับฉ่ายมันจะติดเค็มนิดนึงแต่ว่าที่นี่ก็คือติดหวานนะคะ หืมเท่าที่กินอาหารมานะคือสิบบาทไม่ได้แย่เลยนะ ก็คืออร่อยเลยบ่ายสามบ่ายสามครึ่งก็หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยู่แบบชลบุรีอะไรเงี้ยก็มาลองได้เพราะว่าแอมถือว่าราคาไม่ได้แรงแล้วก็ข้าวก็คือตักไม่อั้นนะ มาลองไข่เจียวกันบ้างนะจ๊ะไข่เจียวจริงๆเนี่ยให้มาแบบหลายชิ้นมากนะ อืม ดีรู้สึกถ้ามากินแบบเนี้ย คุ้ม ส่วนนี้จะเป็นน้องไก่ทอดกระเทียมจ้า นี่เดี๋ยวลองชิมนะคะ อร่อย อร่อยเลยอาหารอร่อยนะไม่ได้แค่เน้นถูกนะคะบางที่เนี่ยถูกแต่แบบไปกินครั้งเดียวเราไม่กินเลยแต่ที่นี่เนี่ยอาหารอร่อยเดี๋ยวลองชิมอันนี้หน่อยดีกว่าน้องลาบจ้าลาบหมู สีสันหน้าตาเขาก็น่ากินนะทุกคนไม่ไม่ได้ดูเป็นลาบหมูจืดๆนะมาจ้าลาบจ้า หืม กับข้าวที่กินมาทุกอย่างนะคือ อร่อยนะ น้ำพะโล้ก็คือดี บางที่พะโล้จะแบบจืดๆ ไม่รู้สึกอะไร แต่ที่นี่คือโอเคเลยใช้ได้เลยนะคะ เราก็จะลองชิมเป็นอันนี้จ้า ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกัน มันคือแกงเห็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวลองชิมหน่อย แม่ค้าบอกว่าอันนี้อร่อย เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะ มีร้านข้าวแกงนะคะ ในกรุงเทพที่อร่อย กรุณาคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะไปลอง เพราะว่าเท่าๆที่หามาเนี่ยก็คือร้านป้าแอลเนี่ยที่เราไปถ่ายกันแถวแจ้งวัฒนะอันนั้นก็อร่อยนะทุกคน คืออร่อยเลยแล้วก็ถูกด้วยแล้วก็อยู่ใกล้มหาลัยด้วยอะไรเงี้ย มาลองนะคะ น้องแกงกันบ้าง อืม แกงอันนี้น่าจะต้องใส่ปลาร้าด้วยนะ รสชาติคือแบบ ปลาร้าปลาร้าตะโกน นี่ค่ะ ไข่ลูกเขยนะคะ อืม ไข่ลูกเขยทำแบบ น้ำเขาจะเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าจะเน้นออกไปทางติ่งเปรี้ยวนิดนึง ตอนแรกเราไม่ได้ expect ว่าแบบจะต้องรอดทุกจานเข้าใจปะแต่เท่าที่กินมาเนี่ยก็คือรอดทุกจาน จะมีแต่น้องพะโล้นะที่เรารู้สึกว่ามันแอบหวานไป อันนี้นะคะ คือต้มข่าไก่ลองชิมหน่อยว่าเป็นไง อืม ต้มข่าไก่อร่อยอะตอนนี้เราอะกำลังจะให้เป็น top ไฟว์นะคะ ที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย อร่อยว่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินหน่อย นี่ น้องมะระนะจ๊ะโหก็คือจัดเต็มมาก มะระเนี่ยยังไม่ค่อยเจอปัวๆนะ ตามร้านข้าวราดแกงเอาดีๆ อันนี้ยังแอบขมอยู่ ซึ่งเคยไปกินร้านป้าแอล อันนั้นก็ยังแอบขม อันนี้ก็คือยัง ยังไม่ได้มาตรฐานที่เราพอใจ <laughs> คือปากแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็ชอบกินขมปีไปเลยอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าต้มมะระบางที่เนี่ยคือเขาจะไม่ได้แบบ ขมปีขนาดนี้นะคะ วันนี้เรากินหลายอย่างมาก แล้วก็กินร้านนี้เสร็จเนี่ยเราจะไปกินร้านอื่นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลางคืนคืนนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะกลับไปจัดนี่จ้า อามารีไฮไฟเบอร์นะคะ รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีมาก เพราะว่า มีทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติกนะคะ ซึ่งช่วยในการปรับสมดุลในลำไส้นะทุกคน ที่ปังกว่านั้นคือของเราเนี่ยไม่ปวดเป็ดถ่ายหมดไส้หมดพุงนะคะ แล้วก็อร่อยไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีนะคะสารสกัดที่ช่วยเรื่องผิวด้วยนะคะ ทั้งส้มสเปนนะคะทับทิมสเปนนะคะ แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะ ซึ่งเป็นไลโคปีนนะที่ช่วยเรื่องผิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งไฟเบอร์ของเรานะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเห็นผลแน่นอนตั้งแต่กล่องแรกนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ย น่ารักมากแค่กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใครนะคะที่อยากลองนะคะ เรามีโปรซื้อสามกล่องเก้าเก้าเก้าส่งฟรีไปด้วยนะคะ สามารถสั่งกันได้นะคะที่เพจอามารีไทยแลนด์ได้เลยนะคะ จะบอกว่าเนี้ยคือขายดีแบบขายดีมาก ก็คือจริงๆเนี่ยเราจะมีอีกสูตรหนึ่งคือสูตรสีเขียวเนาะ แต่ว่า สูตรเนี้ยเป็นสูตรแบบ limited edition นะคะ โกยได้รีบโกย เพราะตอนนี้ของใกล้หมดแล้วนะจ๊ะทุกคน อ่ะ เอางี้เรามาขอโหวตดีกว่าก่อนจะกินต่อว่า Top three นะคะที่เราชอบนะคะของร้านนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกผัดขิงอร่อย ผัดขิงอ่ะคือได้ feel แบบว่าเหมือนแบบคุณยายที่บ้านมาทำให้ทานอะไรอย่างเงี้ยเราชอบมากเลยนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นแกงนะคะ แกงแบบฟักทองทุกคน แกงฟักทองคืออร่อยมากแบบ ประทับใจ แกงฟักทองคือดีนะคะ แล้วก็ไข่ตุ๋นใครมาต้องมาสั่ง เพราะว่ามันถูกอ่ะสิบบาทเอง เออ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือน้องพะแนง พะแนงเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็น recommend ของร้านที่เขาทำทุกวันเนี่ยก็คืออร่อยนะคะ ทุกคน สุดท้าย สุดท้ายจะเป็นนี่ต้มข่าไก่ ตอนแรกเราดูสีว่าแบบเฮ้ยสีมันแบบใสๆจงๆมันมันจะอร่อยไหมมันจะแบบเป็นยังไงแต่เฮ้ยรสชาติอร่อยเลยนะ ส่วนพวกไข่เจียวกุนเชียงอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นแบบ basic ที่เราสั่งกินกันได้อยู่แล้วค่ะที่แบบชอบกินของทอดก็จัดเลยนะคะนะแต่ว่าเมนูที่เรารู้สึกว่ามันยังแบบทำได้ดีกว่านี้เราเอออร่อยกว่านี้ก็คือน้องต้มจับฉ่ายนะคะ กับมะระนะคะ เรายังรู้สึกแอบเฉยๆไปนิดนึงนะแต่อย่างอื่นเนี่ยก็คืออร่อยเลยนะทุกคนอ่ะแดมนะคะ ขอตัวนะคะ ไปสั่งเพิ่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆมานั่งกินนะคะ ใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่มีอะไรร้านไหนที่อยากให้แอมไปถ่ายนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องถ่ายแล้วกันนะคะไม่ได้ลองแกงส้มเลย แกงส้มนะจ๊ะดูสีน้องเขาก็คือสีแบบ จัดจ้าน อืม แกงส้มดี ผัดขิงคือให้แบบจุกมาก อร่อย ไข่เจียวนะ ชิ้นไม่เล็กเลยนะคะ จริงๆเขาจะมีน้ำพริกอีกนะทุกคน น้ำพริกนะคะ แบบนี้ก็คือ มีผัก แล้วก็มีน้ำพริก เซตละสิบบาท อืม ใครที่แบบ อยากมากินอะไรอย่างเงี้ยก็ จัดเลย ตอนนี้ก็คือกินกันก็คือจริงจังมาก ไหนคะโหวตให้ไหนเป็นหนึ่งในใจ
แล้วก็พะแนง
แกงฟักทองกับพะแนงนะจ๊ะ ให้เป็นแบบที่สุดในใจ เออ นี่กินกันจริงจังมาก
เกลี้ยงแล้วนะ
เกลี้ยงหมดเกลี้ยงนะคะ อร่อยจริงทุกคน อยากมาลองมาลองได้นะคะ เจออม แกงสิบบาทจ้า ทุกคนกับข้าวเต็มโต๊ะ ข้าวอีกห้าจาน รวมน้ำด้วย ทั้งหมดสองร้อย
แปดสิบห้าค่ะ
สองร้อยแปดสิบห้าบาท ถูกมากนะ เอาดีๆ นี่ก็คือมามานั่งมานั่งกินข้าวกี่คนหกคน สองร้อยแปดสิบห้าหารหกค่ะทุกคนสี่สิบเจ็ดบาทบ้าไปแล้ว
สี่สิบเจ็ดบาท อืม
ปกติเนี่ยกินข้าวราดแกงในกรุงเทพก็คือ
จานเดียวนะ
จานเดียวประมาณห้าสิบนะ ตอนนี้คือทุกที่คือขึ้นหมด
อืม
ขึ้นที่ละห้าบาทสิบบาทขึ้นหมด แต่อันนี้ก็คือกินไปเลยกับข้าวสิบเก้าอย่างค่ะ รวมบิลสองร้อยแปดสิบห้าบาท
ปรบมือ
Save money ค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเรานะคะจะไปกินอีกร้านนึงเดี๋ยวต้องรอไปดูนะคะ ว่าคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งเนี่ย เราจะไปกินร้านไหนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย